One, two, three.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับช่องฝ้าย
เทียสตอรี่
สตอรี
่
วันนี้นะคะก็เป็นคลิปแรกของเราสองคนที่เราได้มาทำอะไรแบบนี้ ซึ่งวันนี้ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
มองตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
<laughs> ใช่ เพื่อนๆที่ดูคลิปของเรานะคะ แบบว่าให้คอมเมนต์กำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์หรือว่าอยากให้เราสองคนทำอะไรอย่างเงี้ยก็ใต้คอมเมนต์ได้เลย สำหรับคลิปแรกของเราวันนี้นะคะ เนื่องจากเมื่อวานนี้บองบอกว่ามองอยากกินอะไร
อยากกินส้มตำ
ส้มตำใช่
ใช่
ทีนี้จะกินแบบธรรมดามันก็ธรรมดาเกินไปใครๆก็กินได้ส้มตำเราก็เลยแบบว่าท้ากันว่า เราจะกินส้มตำจำนวนพริกทั้งหมด 50 เม็ด ซึ่งถ้าเกิดว่าใครกินน้ำก่อนคนนั้นก็จะแพ้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าระหว่างฝ้ายกับพี่เทียใครจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ไปดูกันค่ะ
ใช่
ค่ะเราก็เตรียมอุปกรณ์ทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มทำส้มตำกันเลย มือนี้เดี๋ยวฝ้ายจะเป็นคนตำ ให้พี่เทียทาน ตอนนี้นะคะส้มตำก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ดูสีสัน <laughs> เป็นไงมองคิดว่ามองจะสู้โอนไหวไหม
สู้ได้
สู้จริงเหรอได้จริงเหรอ
จริง จริง
งั้นเรามาดูกันมาเริ่ม เดี๋ยวเราจะเริ่มกิน สลับกันกินทีละหนึ่งคำนะ
อืม
ถ้าเกิดว่าใครเผ็ดแล้วยอมกินน้ำก่อน คนนั้นเป็นผู้แพ้ โอเคไหม
โอเค
งั้นเรามาเริ่ม กินกันเลย
กินแบบนี้นะ
ใช้ช้อนตักอย่างนี้เลย หนึ่งคำ
ดีใจไหม
อืม เป็นไงอร่อยไหม <laughs> ต่อไปตาโอนนะ
อืม อร่อย
อืม อืม
อร่อยไหม ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรสบายสบาย ตาบง คำใหญ่ๆเลย
โอ้ย เอาเท่านี้นะเหมือนกันนะ
อืม เท่านี้เหรอ
อืม
<laughs>
ไม่ใช่ เท่านี้ เอามาเลย
อันนี้เยอะไป
อืม
อืม โอเค เหงื่อออกแล้วอะทุกคน <laughs> เหงื่อออกแล้วอะ อืม อากาศร้อนมาก ยอมแพ้ยัง
อย่า
ฮะ กินต่อ
เหลือเม็ดนึง
ฮะ กินเลยกินตอนนี้เลย ยอมแพ้ยัง
กินนี่ ไม่เผ็ด
เผ็ดมาก อืม
อร่อย
อืม
อร่อยอยู่อะ
<laughs> ยอมแพ้สักทีแล้ว ตาบอง กินแต่หมูยอก็ได้ จะร้องไห้แล้ว
ใครชนะเนี่ย เท่านี้นะ เฮ้ย ไม่ให้ นี่เนี่ย เฮ้ย เร็ว กินไปเลยเผ็ด
บอกกินน้ำไหม ไม่ไหวก็พอ กินน้ำ
ไม่อยากชนะ
น้ำตาไหลแล้วอะ ดูดิ จะร้องไห้แล้วอะ โอเค โอนยอมแพ้ โอนยอมแพ้ก็ได้ไม่ไหวแล้ว
อีกรอบหนึ่ง
พอแล้วยอมแพ้แล้ว โอเค
เย้
โอเค สรุปว่าคลิปนี้นะคะ ผู้ชนะก็คือพี่เทียของเรา
ว้าว
โอเคตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการจบคลิปแล้วกัน เพราะตอนนี้รู้สึกว่าเผ็ดไม่ไหวแล้ว
เผ็ดเหมือนกัน
ต้องขอตัว เราสองคนต้องขอตัวกลับไปกินน้ำก่อน ไม่ไหวแล้วตอนนี้น้ำจะหมดแก้วแล้ว ส่วนคลิปหน้านะคะจะเป็นอะไรก็รอติดตามรับชมพวกเราได้ในเพจ Facebook หรือว่า YouTube ตามที่ขึ้นข้างล่างนี้ได้เลย ส่วนวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ